หมึกผัดไข่เค็มค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะ พามาทำหมึกผัดไข่เค็มกันนะคะ พอดีมีลูกค้าออเดอร์เข้ามาก็เลยว่างก็เลย จะทำให้ดูเลยค่ะ อันนี้เราปลาหมึกเราล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นนะคะ อันนี้ที่หนึ่งนะคะ เราก็จะมีหอมใหญ่ค่ะ มีต้นหอม อันนี้ไข่เค็มเราก็จะใช้ไข่เค็มทั้งลูกนะคะ ทั้งไข่แดงไข่ขาวค่ะ บางร้านเขาก็จะใช้เฉพาะไข่แดงนะคะ ที่นึงก็จะใส่ไข่เค็มหนึ่งลูกนะคะ แต่นี่ลูกค้าออเดอร์มาสองลูกก็ใส่ เดี๋ยวเราก็จะไปลดเครื่องส่วนของเครื่องปรุงลงนะคะ เพราะว่าไข่เค็มจะมีความเค็มอยู่แล้วค่ะ ก็จะมีพริกชี้ฟ้าเหลืองตกแต่งเพื่อความสวยงามนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำมันลงไปนะคะ นิดหน่อย แล้วเราก็จะใส่กระเทียมลงไปค่ะ เจียวพอหอมนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ไข่แดงส่วนของไข่แดงลงไปบี้นะคะ นี่ก็ใส่ปลาหมึกลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่พริกไทยป่นลงไปนิดหน่อยค่ะ ทีนี้ก็ใส่ไข่เค็มขาวลงไปค่ะ แล้วก็ ใส่ของหอมใหญ่แล้วก็แครอทลงไปนะคะ ก็เหยาะน้ำ ปลาลงไปนิดหน่อยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาปรุงรสชาตินะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป2ช้อนชาค่ะ เหยาะซีอิ๊วขาวลงไปนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าไข่เค็มมีความเค็มอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ฝาเขียวนิดหน่อยค่ะ ใส่น้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะนะคะ เราจะใส่น้ำมันพริกเผานะคะ ลงไปแต่งสีสันให้มีความสวยงาม เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่ต้นหอมแล้วก็พริก ลงไปนะคะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมตักใส่จานเสิร์ฟแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหมึกผัดไข่เค็มของเรา หน้าตาก็น่ารับประทานนะคะ สีสันสวยงามค่ะ นี่หนึ่งที่นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิป เดี๋ยวคลิปหน้าเรามีเมนูอะไรดีๆ เราจะนำมาเสนออีกนะคะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ